ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทุกๆคนในตระกูลเป่ยถังรวมถึงเป่ยถังหยินจีต่างหวาดกลัวในสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั่นเป็นความรู้สึกหนาวเหน็บที่เกิดขึ้นภายในใจของพวกเขา ตอนนี้พวกได้ตระหนักแล้วว่าชิงสุยสามารถกำจัดหน่วยสังหารอสูรราชันราชสีห์ไปได้ในเวลาเพียงพริบตาต้องทรงพลังมากเพียงใดกัน เขาลงมือด้วยตัวคนเดียวไม่มีรูปแบบใดๆด้วยซ้ำเป่ยถังยินจิขยี้ตาของเขาเขาเริ่มรู้สึกถึงวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ดังนั้นเขาต้องจัดการชายหนุ่มคนนี้โดยเร็วที่สุดหากเขาทำพลาดตระกูลเป่ยถังย่อมกถูกทำลายไปเพราะน้ำมือของเขาเองท่านลุงเจ็ด พวกเราต้องจัดการเจ้าเด็กนรกนี่ให้เร็วที่สุดหากเราไม่ทำเช่นนั้นตระกูลเป่ยถังย่อมต้องล่มสลายลงไปในวันนี้เป่ยถังหยินจิกล่าวกับชายชราที่สวมชุดขาวข้างๆเขาเบาๆท่านประมุขตระกูล ท่านต้องการจะใช้เคล็ดวิชาลับของเราหรือจะให้รูปแบบราชันราชสีห์สยบอสูรชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆแต่แทบไม่อาจมองเห็นได้เขาเป็นเหมือนต้นสนเมื่อเขากล่าวขึ้นปากของเขาก็แทบจะไม่ขยับเลย แม้แต่คิ้วที่ยาวออกมาของเขาก็แทบจะไม่มีการขยับอะไรเลย นอกจากนี้ยังมีชายชราที่แต่งกายคล้ายๆกันอีกประมาณ 2-3 คน พวกเขาทุกๆคนดูมีอายุประมาณ 70 ปี พวกเขาดูเหมือนกับคนธรรมดา แต่เมื่อเขาเพ่งมองให้ดีๆย่อมรับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา นั่นเป็นเพราะกลิ่นไอที่พวกเขาปล่อยออกมา มันเหมือนกับสงบนิ่งดังภูผาเมื่อพวกเขายืนอยู่นิ่งๆนั้นราวกับต้นสนที่มีอายุเป็นหมื่นๆปี มันเหมือนกับว่าไม่ว่าฝนจะตกแผ่นดินไหวภูเขาถล่มพวกเขาก็จะยังคงสงบนิ่งเช่นนี้เสมอเพียงแค่พวกเขายืนอยู่นิ่งๆก็เพียงพอที่จะทำให้ศัตรูหวาดกลัวได้ท่านลุงเจ็ดท่านก็ได้เห็นมันแล้วด้วยตาของท่านเอง หากเราปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินต่อไปเช่นนี้แม้ว่าในท้ายที่สุดเราจะสามารถจัดการกับเด็กนรกตัวนี้ได้ตระกูลเป่ยถังย่อมต้องสูญเสียมากยิ่งนัก หากเป็นเช่นนั้นมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่ปองร้ายตระกูลของเราคนอื่นๆเป่ยถังยินจิไม่ต้องการเห็นคนของเขาล้มตายอีกต่อไปมันก็ผ่านมานานหลายปีแล้วนับตั้งแต่ข้ากลับมาพร้อมกับท่านปรมาจารย์ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าชีวิตของข้าจะได้พบเจอกับเรื่องเช่นนี้อีกมันน่าเสียดายยิ่งนักที่เขาไม่ใช่คนของตระกูลเป่ยถัง เหมือนดังก่อนหน้านี้ชายชรายังปิดตาลงและกล่าวช้าๆราวกับเขาสามารถรับรู้ความเป็นไปของโลกนี้ได้โดยไม่ต้องมองท่านประมุขตระกูลหยินใครจะคิดกันว่าเจ้าหนุ่มนี่จะทรงพลังถึงเพียงนี้ ท่านคิดว่าตระกูลเป่ยถังจะรอดไปได้ในเวลานี้หรือไม่ชายชราที่มีชุดและผมสีเทากล่าวกับประมุขตระกูลหญิงที่อยู่ข้างๆเขาใบหน้าของเขาดูคล้ายกับเทพเจ้าผู้มีอายุยืนยาว เขามีผมสีขาวแต่ก็ยังคงดูสุขภาพดีในวัยชรา นอกจากนี้เขายังมีหน้าผากสูงที่ทำให้ดูเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ดวงตาของเขายังเต็มไปด้วยความรู้และความสงบท่านประมุขตระกูลหยินเย่ นี่เป็นคำถามที่ต้องตอบหรือไม่ ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ฉลาดยิ่งนักความจริงแล้วข้าอยากทราบความเห็นของท่านในเรื่องนี้มากกว่าประมุขตระกูลหยินหัวเราะออกมาเขายังคงสงบนิ่งในตอนนี้ ข้ายังรู้สึกว่ามันยากยิ่งนักที่ชายหนุ่มผู้นี้จะสั่นคลอนตระกูลเป่ยถังได้ท่านคิดเช่นไรชายชราหัวเราะและหันไปมองประมุขตระกูลหยินข้าเองก็มีความเห็นเช่นเดียวกัน ตระกูลเป่ยถังได้สร้างรากฐานที่มั่นคงอย่างแท้จริง ดูที่เหล่าชายชราที่อยู่ในชุดธรรมดาธรรมดาพวกนั้นสิ พวกเขาต่างเป็นคนที่กลับมาจากอีกสี่มหาทวีปที่เหลือเพื่อพักผ่อนกับชีวิตที่เหลือ พวกเขาเป็นเหมือนเสาหลักที่คอยค้ำจุนตระกูลเป่ยถัง เป็นเพราะพวกเขานั่นเองที่ทำให้ตระกูลเป่ยถังสามารถรุ่งเรืองมานานหลายปี ประมุขตระกูลหยินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านประมุขตระกูลหยิน ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ข้ามีความรู้สึกว่าท่านไม่ได้หมายความตามสิ่งที่ท่านพูดจริงๆบอกตามตรงข้ายังมีความรู้สึกว่าชายชราพวกนั้นไม่อาจเทียบชายหนุ่มคนนั้นได้ชายชราประมุขตระกูลหยินเย่หรี่ตาของเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ดูสดใสราวกับดอกเบญจมาศไห่เจ้าเองก็คิดเช่นนั้นงั้นหรือ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าหมายความเช่นไร หรือข้าต้องพูดมันออกมาตรงๆ ประมุขตระกูลหยินยิ้มลึกๆในใจทุกคนตระหนักได้ถึงความจริงที่โหดร้ายนี้ ทั้งหมดมันก็เพื่อประโยชน์ของตระกูลของตน เพราะว่าตระกูลเป่ยถังสนใจเพียงแต่เรื่องของตนเองเท่านั้น อีกสองตระกูลจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ผู้ใดกล่าวเช่นนั้นกัน ชายหนุ่มผู้นี้ช่างทอนดอดทนจริงๆเขาดูเหมือนจะไม่ใช่คนที่มีจิตใจที่โหดเหี้ยมเลยเขายังดูมั่นใจอย่างยิ่งในการก้าวเข้ามายังสันเขาราชันราชสีห์แห่งนี้ ข้ารู้สึกว่าครั้งนี้หากทั้งสันเขาราชันราชสีห์และตระกูลเป่ยถังไม่ได้ล่มสลายไปเราคงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชายชรายังคงสงบนิ่งเหมือนดังก่อนหน้านี้เจ้าประเมินชายหนุ่มผู้นี้สูงยิ่งนัก ประมุขตระกูลหยินมองไปยังชายชราด้วยความประหลาดใจแล้วท่านประมุขตระกูลหยินไม่ได้คิดเช่นเดียวกันกับข้างั้นหรือประมุขตระกูลหยินเย่ยิ้มและถามขึ้นแน่นอนว่าข้าก็คิดเช่นนั้นเขาคิดเสมอว่าตระกูลเป่ยถังย่อมมีคนที่อยู่ในอีกสี่มหาทวีปที่เหลือที่คอยช่วยเหลือพวกเขาชายชราเหล่านี้ต้องเป็นคนที่มาจากอีกสี่มหาทวีปที่เหลืออย่างแน่นอนแต่พลังชีวิตของพวกเขานั้นไม่ได้ทรงพลังเลยในตอนนี้ ดังนั้นนี่เป็นเหมือนบั้นปลายชีวิตของพวกเขาแล้วตั้งรูปแบบหนึ่งในชายชราตะโกนออกมาความเร็วในการตั้งรูปแบบของพวกเขานั้นรวดเร็วอย่างยิ่งอย่างแรกคือ6คนที่อยู่แถวหน้าหลังจากนั้นอีก4คนก็ลอยขึ้นสูงและยืนเหนือ6คนก่อนหน้านี้ที่อยู่ด้านล่างจากนั้นก็มีชายอีก2คนที่จะคอยแทนที่ตำแหน่งของผู้ที่อาจจะตายไปและพวกเขาอยู่ห่างจากคนอื่นๆประมาณ10เมตรสุดท้ายคืออีก3คนที่ด้านหลังแบ่งออกเป็น3ชั้นและยืนอยู่ซ้อนกันอยู่ทางด้านล่างจิตวิญญาณแห่งราชันราชสีห์ รูปแบบทำงานเงาโปร่งใสปรากฏขึ้นและปกคลุมคนพวกนี้เอาไว้มันเป็นเงาอันมหึมาที่มีบางอย่างเหมือนกับเกราะอสูรสำแดงมันดูเหมือนกับราชสีห์ขนาดใหญ่รูปแบบราชันราชสีห์สยบอสูร มันปลดปล่อยความรู้สึกของความบรรพกาลออกมา กลิ่นไอของมันมีจิตสังหารซ่อนเร้นอยู่ภายในนั้น เพียงแค่กลิ่นไอของมันก็เฉียบคมอย่างยิ่งราวกับสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อรู้สึกเช่นนี้ชิงสุยก็ขมวดคิ้วเพราะรู้ว่ามันต้องทรงพลังอย่างแน่นอน แม้ว่ารูปแบบนี้จะทรงพลังเพียงใดมันก็ไม่อาจอยู่ได้ตลอดไปได้ จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของรูปแบบที่ทรงพลังคือเวลาในการใช้งานของมัน แม้ว่ามันจะทรงพลังเพียงใดแต่เมื่อมีจุดอ่อนก็ยังสามารถพ่ายแพ้ได้ เมื่อรูปแบบนี้ถูกทำลายไปย่อมส่งผลถึงผู้ที่อยู่ภายในรูปแบบนั้นทุกๆคนอย่างแน่นอน นอกจากนี้รูปแบบนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่มพลังให้แก่ผู้ใช้จนไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนว่าบางรูปแบบอาจจะเพิ่มพลังให้มากยิ่งนักแต่มันก็ต้องใช้คนเพิ่มขึ้นไปด้วยยิ่งจำนวนคนมากเท่าไรก็ยิ่งยากในการประสานงานมากเท่านั้น นอกจากนี้ยิ่งจำนวนคนมากก็ยิ่งต้องใช้พลังงานเยอะมากขึ้นไปด้วยเห็นได้ชัดว่ารูปแบบที่ใหญ่จนใช้คนมากกว่า 10,000 คนอาจจะโจมตีได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น หากโจมตีไม่สำเร็จรูปแบบนั้นก็จะถูกทำลายลงเว้นแต่จะมีสมบัติบางอย่างที่จะยืดเวลาของมันออกไปได้เกราะอสูรสำแดงหมีทลายโลกาก็คำรามออกมานี่ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความกระหายเลือดหุบเขาเก้า เทวาที่อยู่เหนือชิงสุยก็ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ตลอดเวลาแต่หุบเขาเก้าเทวาในตอนนี้ไม่อาจเป็นภัยคุกคามต่อศัตรูได้อีกแล้วเจ้าหนุ่มเจ้ารู้เรื่องอีกสี่มหาทวีปที่เหลือหรือไม่ ในตอนนี้ชายชราที่อยู่ตรงกลางด้านบนของรูปแบบนี้ถามชิงสุยน้ำเสียงของเขาดูเป็นกันเองราวกับผู้อาวุโสกำลังพูดกับลูกหลานข้าเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแต่ดูเหมือนในอีกสี่ มหาทวีปที่เหลือนั้นยังมีหลายเรื่องที่ข้ายังไม่รู้อีกมากดังนั้นข้าจึงเข้าใจเรื่องนี้เพียงผิวเผินเท่านั้นชิงสุยยิ้มและตอบกลับข้ารู้สึกว่าที่แห่งนั้นเหมาะสมกับเจ้าอย่างยิ่ง ข้าสงสัยว่าเจ้าจะยังมีโอกาสไปที่แห่งนั้นหรือไม่ วันนี้พวกเราต่างอยู่ในสงครามข้าเองก็เป็นคนของตระกูลเป่ยถังแต่ข้าไม่อยากพูดอะไรมากในเรื่องนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่อาจจบลงได้เพราะเหตุผลที่เหมาะสม เราเลือกเลือดเนื้อเชื้อไขของเรามากกว่าเหตุผล เลือดย่อมข้นกว่าน้ำไม่ว่าคนคนนั้นจะดีหรือเลวเพียงใด มาเริ่มกันเถอะ ชายชรายกมือของเขาขึ้นช้าๆ กระบี่ราชันราชสีห์ ชายชรากล่าวอย่างช้าๆน้ำเสียงของเขาดูเยือกเย็นราวกับว่ามันไม่ใช่น้ำเสียงที่ออกมาจากปากของมนุษย์ มันเป็นกระบี่ที่ใหญ่และยาวบนด้ามจับของมันเป็นหัวราชสีห์ที่ดูดุร้าย พุทธอรหันต์สำแดง ชิงสุยใช้พุทธอรหันต์สำแดงโดยไม่ลังเลทันที พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าทันทีเขากวัดแกว่งมือของเขากระบองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าชิงสุย เคล็ดกระบองวชิระอสูรอรหันต์ เคล็ดกระบองวชิระอสูรอรหันต์ท่วงท่าที่หนึ่งเปลี่ยนวายุแปลงเมฆา นับตั้งแต่ที่เขาต่อสู้กับนิกายพุทธองค์ทองคำชิงสุยก็ได้เรียนรู้กระบองวชิระอสูรอรหันต์นี่เป็นเคล็ดวิชาแห่งจิตวิญญาณมันใช้พลังวิญญาณเรียกออกมา ในอดีตที่ผ่านมาทั้งนิกายพุทธองค์ทองคำและเจ้าอ้วนน้อยนั้นใช้กระบองทชามดาเพื่อลดการใช้พลังวิญญาณที่ต้องสูญเสียไปแต่ตอนนี้กระบองที่ชิงสุยเรียกออกมานั้นคือพลังวิญญาณของเขา เหตุผลที่ชิงสุยเรียนรู้เคล็ดกระบองนี้ไม่ใช่เพียงเพราะมันคือเคล็ดวิชาแห่งจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดคือเพราะว่าพุทธอรหันต์ผันแปรของเขา เขาสนใจในเคล็ดวิชาแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธมันเป็นกระบองขนาดใหญ่ที่มีสีทองเปล่งประกายรอบๆมันคือแรงกดดันแห่งจิตวิญญาณที่พวยพุ่งออกมาเมื่อชิงสุยฟาดกระบองนี้ออกไป สีของท้องฟ้าก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับหุบเขาเก้าเทวาแล้วมันทรงพลังยิ่งกว่าหลายเท่านักก่อนหน้านี้เมื่อชิงสุยปะทะกับนิกายพุทธองค์ทองคำเขารับรู้ได้ถึงพลังที่น่ากลัวของเคล็ดกระบองวชิระอสูรอรหันต์ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เก็บเคล็ดกระบองนี้ไว้ในถุงแพรมิติของเขามาโดยตลอดในขณะฝึกฝนมันอาจจะแบ่งได้เป็นสองประเภทที่แตกต่างกันหนึ่งคือการใช้พลังวิญญาณเพียงอย่างเดียวอีกประเภทคือยืมพลังจากวัตถุอื่นๆตัวอย่างเช่นเจ้าอ้วนน้อยที่ใช้กระบองของมันเป็นสื่อกลางของเคล็ดวิชานี้แทนเพื่อยืมพลังจากวัตถุอื่นๆพลังของมันย่อมเทียบไม่ได้กับการใช้พลังวิญญาณเพียงอย่างเดียว ดังนั้นชิงสุยจึงรู้สึกว่ามันไม่เหมาะที่จะใช้ในทั้งห้ามหาทวีปนี้กระบองขนาดใหญ่นี้พุ่งเข้าไปปะทะกับกระบี่ขนาดใหญ่นั่นกระบี่ราชันราชสีห์ขนาดใหญ่แตกออกเป็นชิ้นๆแต่พลังของกระบองนี้ก็ใช้ไปมากเช่นกัน ทันใดนั้นเหล่าศัตรูก็เรียกกระบี่ราชันราชสีห์ออกมาอีกกระบี่ราชันราชสีห์ที่เรียกออกมามีขนาดเท่ากับก่อนหน้านี้แต่กลิ่นไอของมันดูอันตรายยิ่งกว่าความเร็วของมันก็รวดเร็วยิ่งขึ้น มันพุ่งเข้ามาปะทะกับกระบองทันทีกระบองของเขาสั่นและหายไปในทันทีเคล็ดกระบองวชิระอสูรอรหันต์ท่วงท่าที่สองถล่มภูเขาทำลายธาราชิงสุยไม่ได้หวาดกลัวเมื่อเป็นการแข่งขันด้านพลังวิญญาณเขาไม่เคยเกรงกลัวผู้ใดเลยเขาเรียกกระบองทองนี้ออกมาอีกครั้งเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้มันดูทรงพลังยิ่งกว่ามันพุ่งเข้าไปปะทะกับกระบี่อีกครั้ง ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเขาบ่มเพาะและยังไม่ได้ทรงพลังเหมือนในตอนนี้เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าพลังของกระบองวชิระอสูรอรหันต์ที่เขาเรียกออกมาด้วยพลังวิญญาณของเขาจะทรงพลังถึงเพียงนี้ หลังจากที่มันทำลายกระบี่ราชันราชสีห์ของศัตรูไปอีกครั้งพวกเขาก็รีบเรียกกระบี่ราชันราชสีห์ออกมาอีกสองเล่มชายชราสองคนต่างเรียกมันออกมาคนละเล่มเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้กระบี่ทั้งสอง เล่มนี้ดูทรงพลังยิ่งกว่ามีเสียงสั่นสองครั้งดังขึ้นกระบี่ทั้งสองเล่มนี้ก็ได้สลายไปในอากาศ เคล็ดกระบองวชิระอสูรอรหันต์นั้นทรงพลังอย่างยิ่งชิงสุยคิดว่าตัวเองควรจะศึกษามันให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นในอนาคตต่อในตอนนี้ชายชราทั้งสี่คนที่อยู่ข้างหลังก็เรียกกระบี่ราชันราชสีห์ออกมาคนละเล่ม มันไม่ได้ด้อยไปกว่าก่อนหน้านี้เลยพวกมันพุ่งเข้ามาหาชิงสุยในทิศทางที่แตกต่างกันเมื่อเป็นเช่นนี้แรงกดดันแห่งจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวก็ล้อมรอบเขาอย่างสมบูรณ์ ในตอนนี้กระบองสีทองขนาดใหญ่ก็เปล่งประกายขึ้นทันทีกระบี่ราชันราชสีห์ทั้งสี่เล่มยังคงพุ่งเข้ามาหาชิงสุยหากนี่เป็นคนอื่นพลังของพวกเขาย่อมลดลงเพราะแรงกดดันแห่งจิตวิญญาณ นอกจากนี้กระบี่ราชันราชสีห์ทั้งสี่เล่มยังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วราวกับมฤตยู
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ